สาระเศรษฐศาสตร์ อุปสงค์และอุปทาน การที่ระบบเศรษฐกิจมีหลายแบบทำให้การจัดสรรทรัพยากรแตกต่างกันไป ในระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมนั้น รัฐบาลจะเป็นผู้วางแผนจากส่วนกลางในการจัดสรรทรัพยากรไปยังประชาชน ว่าประชาชนต้องการสินค้าประเภทใด จัดลำดับความสำคัญและความต้องการของประชาชน แล้วให้นำทรัพยากรมาดำเนินการผลิต และจำหน่ายจ่ายแจกไปยังแหล่งต่างๆ เพื่อสนองความต้องการของประชาชน ส่วนระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม จะใช้กลไกราคาเป็นเครื่องกำหนดในการจัดสรรทรัพยากร เช่น ถ้าสินค้ามีจำนวนน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค จะส่งผลให้ราคาสินค้านั้นสูงขึ้น แต่เมื่อสินค้ามีราคาสูงขึ้น จะเป็นเครื่องจูงใจให้ผู้ผลิตหันมาผลิตสินค้ามากขึ้น ถ้าสินค้ามีปริมาณมากขึ้น ราคาก็จะลดลง ด้วยเหตุดังกล่าว ผู้ผลิตสามารถกำหนดว่าควรจะผลิตสินค้าอะไร ผลิตในปริมาณเท่าใด และจะจำแนกแจกจ่ายไปยังแหล่งใด กล่าวโดยสรุปก็คือ กลไกราคาเป็นเครื่องมือในการตัดสินปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ทั้งในด้านการผลิต การบริโภค และการจำแนกแจกจ่ายสินค้าและบริการ ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ได้ใช้กลไกราคาเป็นเครื่องมือในการตัดสินปัญหาทางเศรษฐกิจ เช่น การผลิตในขณะที่ราคาสูงขึ้น ผู้ผลิตจะทำการผลิตสินค้ามากขึ้น เพราะได้กำไรจากราคาสินค้าที่สูงขึ้น ส่วนการบริโภคเมื่อราคาสูงขึ้น จะทำให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าในปริมาณลดลง แล้วหันไปซื้อสินค้าที่ราคาถูกแทน ซึ่งลักษณะดังกล่าวเป็นไปตามหลักของอุปสงค์อุปทาน นั่นคือ เมื่อราคาสินค้าสูง ผู้บริโภคจะลดการบริโภคลง แต่ถ้าราคาสินค้าลดลง ผู้บริโภคจะบริโภคมากขึ้น อุปสงค์ อุปสงค์หรือดีมานด์หมายถึง ปริมาณของสินค้าชนิดหนึ่ง ที่ผู้บริโภคมีความเต็มใจซื้อ และมีความสามารถที่จะจ่ายเงินซื้อสินค้าได้ณราคาต่างๆ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ดังนั้นองค์ประกอบของอุปสงค์จึงมีอยู่2ประการคือ ความเต็มใจในการซื้อสินค้า และความสามารถในการจ่ายหรือซื้อ อุปสงค์แบ่งเป็น2ประเภทคือ อุปสงค์ส่วนบุคคล และอุปสงค์ตลาด โดยอุปสงค์ส่วนบุคคลหมายถึง อุปสงค์บุคคลแต่ละคน หรือผู้ซื้อแต่ละราย เช่น อุปสงค์ต่อลองกองของนาย A อุปสงค์ต่อเนื้อหมูของนาง B เป็นต้น ส่วนอุปสงค์ตลาดหมายถึง ผลรวมของอุปสงค์ของผู้ซื้อทุกคนที่ซื้อสินค้าชนิดหนึ่งในตลาด เช่น อุปสงค์ต่อลองกองของผู้ซื้อทุกคนรวมกันในตลาดลองกอง อุปสงค์ต่อเนื้อหมูของผู้ซื้อทุกคนรวมกันในตลาดเนื้อหมูเป็นต้น กฎของอุปสงค์ กฎของอุปสงค์เป็นกฎที่แสดงความสัมพันธ์ในทางตรงกันข้ามกัน ระหว่างราคาสินค้าและปริมาณสินค้าที่ผู้ซื้อมีความเต็มใจ และมีความสามารถซื้อได้ในช่วงเวลาหนึ่ง โดยถือว่าสิ่งอื่นๆคงที่หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น รายได้ของผู้บริโภค รสนิยมของผู้บริโภค จำนวนผู้ซื้อสินค้าในตลาดเป็นต้น โดยนิยามของกฎอุปสงค์คือ ถ้าราคาสินค้าลดลง ปริมาณที่ผู้ซื้อสินค้าจะมากขึ้น เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น ปริมาณที่ผู้ซื้อสินค้าจะลดลง อุปทาน อุปทานหรือ supply หมายถึง ปริมาณต่างๆของสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ผู้ผลิตมีความเต็มใจขาย และมีความสามารถที่จะขายสินค้าได้ณราคาต่างๆกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง โดยอุปทานแบ่งเป็น2ประเภทคือ อุปทานส่วนบุคคล และอุปทานตลาด โดยอุปทานส่วนบุคคลหมายถึง ปริมาณการเสนอขายสินค้าและบริการของผู้ผลิตแต่ละราย หรือผู้ขายแต่ละราย เช่น อุปทานลองกองของนาย A อุปทานเนื้อหมูของนาง B เป็นต้น และอุปทานตลาดหมายถึง ผลรวมของปริมาณการเสนอขายสินค้าและบริการของผู้ผลิตหรือผู้ขายทุกคน ที่ขายสินค้าชนิดหนึ่งในตลาดหนึ่ง เช่น อุปทานต่อลองกองของผู้ขายทุกคนรวมกันในตลาดลองกอง อุปทานต่อเนื้อหมูของผู้ขายทุกคนรวมกันในตลาดเนื้อหมูเป็นต้น กฎของอุปทาน กฎของอุปทานเป็นกฎที่แสดงความสัมพันธ์ในทางเดียวกัน ระหว่างราคาสินค้าและปริมาณของสินค้า ที่ผู้ขายมีความเต็มใจและความสามารถขายได้ในช่วงเวลาหนึ่ง โดยถือว่าสิ่งอื่นๆคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น ราคาปัจจัยการผลิต เทคโนโลยีในการผลิต จำนวนผู้ขายสินค้าในตลาดเป็นต้น นิยามของกฎอุปทานคือ ถ้าราคาสินค้าสูงขึ้น ปริมาณสินค้าที่เสนอขายย่อมมากขึ้น ถ้าราคาสินค้าลดลง ปริมาณสินค้าที่จะเสนอขายก็ลดลง